สวัสดีครับผม มาวันนี้เรามาอ่านธรรมะจากพุทธพระโอษฐ์ของพระพุทธเจ้า จากเล่มนี้นะครับผม พุทธวจนะ หมวดธรรมเปิดธรรมที่ถูกปิด ปฐมธรรม ถ้ากัลยาณมิตรท่านใดไม่สะดวกในการอ่าน ก็ไปหานี่นะครับ
ตรง ด้วยการที่สาวกทั้งหลายเนี่ยเป็นเพียงแค่ผู้ถ่ายทอด
วิทยุ พุทธวจนะ ถ่ายทอดโดยพระอาจารย์คึกฤทธิ์โสติพโล เจ้าอาวาสวัดนาป่าพง หรือถ้าไม่สะดวกทั้งสองอย่างง่ายครับ เปิดจาก Facebook YouTube พิมพ์คำว่าพุทธวจนะ ก็จะเป็นพุทธธรรมะจากพุทธพระโอษฐ์ล้วนๆเหมือนกันครับ ไม่มีค่าใช้จ่าย ฟรีครับผม วันนี้เราจะอ่านหมวดธรรม ผลของการมีศีล ภิกษุทั้งหลาย สัตว์ทั้งหลายเป็นผู้มีกรรม เป็นของตน เป็นทายาทแห่งกรรม มีกรรมเป็นกำเนิด มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย กระทำกรรมใดไว้ ดีก็ตาม ชั่วก็ตาม จักเป็นผู้รับผลแห่งกรรมนั้น ภิกษุทั้งหลาย บุคคลบางคนในกรณีนี้ ละปาณาติบาต เว้นขาดจากปาณาติบาต วางท่อนไม้ วางศาสตรา มีความละอาย มีความเอ็นดูกรุณาเกื้อกูลแก่สัตว์ทั้งหลาย เขาไม่กระเสือกกระสนด้วยกรรมทางกาย ไม่กระเสือกกระสนด้วยกรรมทางวาจา ไม่กระเสือกกระสนด้วยกรรมทางใจ กายกรรมของเขาตรง วจีกรรมของเขาตรง มโนกรรมของเขาตรง คติของเขาตรง อุบัติของเขาตรง ภิกษุทั้งหลาย สำหรับผู้มีคติตรง มีอุบัติตรง นั้นเรากล่าวคติอย่างใดอย่างหนึ่งในบรรดาคติสองอย่างแก่เขาคือ เหล่าสัตว์ผู้มีสุขโดยส่วนเดียว หรือว่าตระกูลอันสูง ตระกูลขัตติยมหาศาล ตระกูลพราหมณ์มหาศาล หรือตระกูลคหบดีมหาศาลอันมั่งคั่ง มีทรัพย์มาก มีโภคา มาก มีเงินและทองมาก มีอุปกรณ์แห่งทรัพย์มาก วงเล็บ ในกรณีแห่งบุคคลผู้ไม่กระทำอนินอทินนาทาน ไม่กระทำกาเมสุมิจฉาจาร ก็ได้ตรัสไว้ด้วยข้อความอย่างเดียวกันกับในกรณีของผู้ไม่กระทำปาณาติบาต ดังกล่าวมาแล้วข้างต้นทุกประการ เรียบร้อยครับผม พุทธวจนะ สาธุ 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 ครับ